ตอนนี้ละครเรื่องนี้ดังมากไปที่ไหนนะหลายๆคนก็บอกว่าดูยังแกดูยังแกดูยังเธอดูยังฉันดูแล้วนะฮะกับละครเรื่องนี้ค่ะคุณพี่ขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์เรื่องนี้เป็นละครที่เรียกเรตติ้งให้กับทางช่อง 3 SD ได้เป็นอย่างดีค่ะนักแสดงนำอย่างน้องโบเมลดานะคะรับบทเป็นบุญตาค่ะซึ่งบุญตาเนี่ยนะคะก็ย้อนยุคแล้วก็เป็นสาวที่อยู่ใน คณิกาซ่องคณิกาเนี่ยแหละนะคะก็เรียกว่าโอ้โหกำลังเชื่อเฉือนเลยกำลังสนุกสนานเลยนะคะโคจรมาเจอกับพระเอกอย่างคุณหลวงเนี่ยค่ะรับบทโดยน้องภณณวัสน์นะคะไม่ต้องพูดถึงนางเอกเขาดังเปรี้ยงไปแล้วพระเอกค่ะก็เรียกว่าเข้าวงการบันเทิงมานานแล้วน้องภณเนี่ยเล่นละครหลายเรื่องแล้วเช่นกันและละครแต่ละเรื่องเนี่ยก็ถือว่าเป็นละครที่ถูกจับตามองมาโดยตลอดนะตอนนั้นเขาก็มีคู่จิ้นของเขาบัวพลจำได้ไหมคุณผู้ชมโอ้ตอนนั้นก็ดังมากๆเลยตราบาปสีชมพูแล้วก็ละครอีกหลายเรื่องเลยนะฮะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยล่าสุดเนี่ยกับละครเรื่องนี้นะคุณผู้ชมคุณพี่ขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ค่ะพระเอกของเราเนี่ยมาในมาดของนิ่งๆเป็นคุณตำรวจนะฮะแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นบทบาทมันค่อนข้างท้าทายน้องภณมากๆจัดเล่นละคร comedy อย่างไรเล่นละครตลกอย่างไงไม่ให้ขำเพราะ character ของเราเนี่ยจะต้องสุขุมลุ่มลึกนะฮะแล้วก็อาจจะมี moment น่ารักน่ารักได้นิดหน่อยและน้องภณณวัสน์ก็ทำได้ดีมากๆออกอากาศมาและ EP แรก EP 2 EP 3 EP 4 เนี่ยหลายๆคนก็หลงรักคุณหลวงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะกับพระเอกหนุ่มชื่อดังของเราน้องภณณวัสน์เนี่ยแหละนะคะ ที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะผู้ชมคะก็ ตอนนี้นอกจากละครกำลัง on air อยู่นอกจากละครที่เรตติ้งถล่มทลายแล้วเนี่ยตอนนี้น้องก็กำลังถ่ายทำนะในส่วนของภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งพระไม้ค่ะอันนี้จะโคจรไปเจอกับนางเอกน้องมุกดานะฮะในภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์สยองขวัญเป็นภาพยนตร์ที่ต้องแกะรอยเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์ด้วยมีอะไรซ่อนอยู่ในพระไม้หรือเปล่าและพระไม้เนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญในการที่จะไขและก็คลี่คลายปมต่างๆได้หรือไม่อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆและที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะเป็นพระเอกที่ฮอตมากๆจริงๆคุณผู้ชมละคร on air อยู่แล้วก็มีละครถ่ายทำอยู่ด้วยแล้วก็ยังมีในส่วนของ ภาพยนตร์อีกนะฮะและเชื่อแน่ว่าในอนาคตอาจจะต้องมีโปรเจกต์ใหม่ๆอีกร้องเพลงได้ไหมถ้าร้องเพลงได้เป็นศิลปินได้เลยนะฮะแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ได้ด้วยเพราะตอนนี้น้องภณเนี่ยก็กำลังฮอตมากๆด้วยเช่นกันน้องภณเนี่ยเป็นลูกชายของอดีตนางเอกนะฮะใน ภาพยนตร์ค่ะนั่นก็คือคุณแม่ชนุตพรนะคะวิสิทธโสพลค่ะน้องพลเป็นพระเอกของช่อง 3 SD เนี่ยแหละนะคะแล้วก็อย่างที่เล็กซี่บอกไปว่าเขามีงานละครหลายเรื่องแล้วก็ไต่เรื่องของฝีมือพัฒนาฝีมือการแสดงมาโดยตลอดค่ะทำให้เราได้เห็นเลยว่าการพัฒนาฝีมือการแสดงเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันต้องมีการพัฒนาไปตลอดชีวิตนะคะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆและที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมขาก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าน้องพลเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่ คือน่ารักน่ารักตรงที่ว่ารักใครชอบใครก็บอกไปตามตรงเนี่ยแหละนะคะแล้วหวานใจของน้องพลเนี่ยนี่คือน้องคุกกี้ยดานั่นเองค่ะเป็นนักแสดงสาวของทางช่องวัน 31เนี่ยนะคะฉายาของเขาคือคู่รักนักวิ่งค่ะชอบออกกำลังกายเหมือนกันมี activity นะคะเหมือนกันค่ะคู่นี้ก็เป็นรักข้ามช่องที่หวานชื่นไม่เบานะคะแต่ที่สำคัญไปมากกว่านั้นผลงานเรามาโฟกัสเรื่องของผลงานดีกว่าเพราะเชื่อแน่ว่าผลงานเนี่ยเป็นอะไรที่พิสูจน์น้องได้เป็นอย่างดีเลยผลงานที่ผ่านมาสายลับจับแอปค่ะผู้ชมตอนนั้นก็โด่งดังมากๆเลยนะเสน่ห์รักนางซินโอ้โหดังมากๆตราบาปสีชมพูนะคะแล้วก็พลาวมุกนี่คือแบบสุดๆอันนี้ที่เล่นกับน้องบัวนะคะก็อันนี้ก็โด่งดังเลยเกมเสน่หาลิขิตแห่งรักพิภพหิมะนะคะและล่าสุดกับละครเรื่องคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์เนี่ยแหละค่ะถือว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงของน้องพล ภณณวัสน์เลยนะคะและที่สำคัญอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมขาฝากด้วยกับพระเอกคนนี้นอกจาก EP ที่ออกอากาศไปแล้วสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะ แอป3 plus ค่ะรวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ EP ต่อๆไปเนี่ยกำลังเข้มข้นมันจะมีปมอีกหลากหลายเรื่องราวและเราอยากจะรู้เหมือนกันว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาเป็นแฟนกันอยู่แล้วหรือเปล่าเขารักกันอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วนางเอกเนี่ยมันกลับชาติมาไงมันอยู่ในชาติปัจจุบันแล้วนางเอกมาอยู่ในร่างของบุญตาเนี่ยมันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะฮะแล้วเขาจะรู้หรือเปล่าว่าเอ้ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยจีบกันไหมหรือเขาเคยเป็นแฟนกันหรือเปล่าหรือเขาทะเลาะกันมาก่อนนะฮะอันนี้เป็นปมหนึ่งที่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูเลยเพราะเล็กซี่เป็นแฟนละครเรื่องนี้มากๆนะคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์เพราะว่ายิ่งออกอากาศไป ยิ่ง on air ไปยิ่งฉายไปความเข้มข้นมันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เราได้เห็นเลยค่ะคุณผู้ชมขาว่าละครเรื่องนี้มันกลมกล่อมมากๆไม่ใช่แค่ชื่อเรื่องที่มันสะดุดหูแล้วไม่ใช่นักแสดงเท่านั้นที่มากฝีมือแล้วทีมงานเบื้องหลังค่ะคุณผู้ชมขาระเมียดระไมมากๆสามารถทำให้เราเนี่ยย้อนยุคกลับไปในสมัยรัชกาลที่3ได้ทำให้คนดูได้เห็นถึงความโบราณของกงของเก่าต่างๆหรือว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในสมัยอดีตเนี่ย เวลามันเปลี่ยนแปลงไปแต่ เราก็ยังสามารถได้เห็นอดีตยังคิดถึงอดีตที่เคยผ่านมานะฮะใครเกิดทันในยุคนั้นก็จะคิดถึงนะฮะแต่ว่าถ้าใครเกิดไม่ทันเนี่ยกลิ่นอายความเก่ากลิ่นอายความโบราณมันก็เกิดขึ้นและตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเรตติ้งของละครคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์เนี่ยทะยานแตะขึ้นไปจะแตะเลข6เลข7แล้วนะคุณผู้ชมถือว่าเรตติ้งสูงมากๆอ่ะคุณผู้ชมฝากด้วยกับละครเรื่องนี้ค่ะคุณพี่ขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ออกอากาศทุกวันพุธและพฤหัสช่วงเวลา 20:30 น.หรือ 2 ทุ่มครึ่งนั่นแหละสามารถรับชมได้เลยนะก็ดูสดๆและคุณจะรู้ว่าโอ้โหมันถึงอารมณ์มากๆหรือใครดูไม่ทันก็ไปดูย้อนหลังได้นะคุณผู้ชมอย่างที่เล็กซี่กล่าวไปช่องทางการรับชมก็3 พลัสก็สามารถดูได้ด้วยนะฮะและมากไปกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะละครแต่ละเรื่องนะตอนนี้ที่ออกอากาศอยู่นะมันสนุกมากจริงอยากให้ผู้ชมได้ดูเพราะละครไทยเนี่ยณตอนนี้เขามีการปรับมากขึ้น ทำให้คนดูรู้สึกใกล้ชิดกับตัวศิลปินดารามากยิ่งขึ้นนะฮะเอาเป็นว่าค่ะตอนนี้อยากให้ผู้ชมเปิดทีวีหรืออยากให้ผู้ชมเนี่ยดูในแอปพลิเคชันต่างๆนะกับละครไทยเพราะละครไทยค่ะก็คือการสะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตของความเป็นไทยนั่นเองผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาบอกเราได้นะที่ MAYA HOTNEWS ในโซเชียลทุกแพลตฟอร์มค่ะ